วันที่ 2 พฤษภาคม 2568 โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี จัดงานครบรอบ 72 ปีการก่อตั้งโรงพยาบาล โดยมีการเปิดโครงการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพ ดูแลประชาชนในทุกช่วงวัย เพื่อรำลึกถึงท่านพลเอก พระยาพหลพลพยุหเสนา อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 2 ของไทย ผู้ริเริ่มก่อสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา ได้มอบหมายให้รองผู้ว่าราชการจังหวัด นางพันวิภา ปิยัมปุตระ เป็นประธานในพิธีเปิดงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากสาธารณสุข จังหวัดกาญจนบุรี นำโดยนายแพทย์ธีรพจน์ ฟักน้อย นายแพทย์อิสิตศรีสมบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา และนายแพทย์รักพงษ์เวียงเจริญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมการักษ์ ร่วมให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ หัวหน้าส่วนราชการอสม.และผู้นำชุมชนในพื้นที่
โรงพยาบาลพหลฮะในโอกาสครบรอบ 72 ปี โรงพยาบาลพหลฮะโรงพยาบาลพหลเนี่ยสร้างขึ้นโดยกระทรวงมหาดไทยนะฮะเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2496 ครับ โดยมีการจัดสร้างของอนุสาวรีย์ของพลเอกพระยาพลพยาเสนาครับ แล้วก็เป็นอนุสรณ์แห่งความดีงามของท่านนะครับ
โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เริ่มก่อสร้างเมื่อปี พุทธศักราช 2493 โดยใช้งบประมาณจากกระทรวงมหาดไทย บนพื้นที่ซึ่งเดิมเคยเป็นค่ายทหารของกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ก่อนจะโอนให้กระทรวงสาธารณสุขดูแล และเปิดให้บริการประชาชนตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2496 จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลากว่า 72 ปี นอกจากนี้ที่ดินบางส่วนที่ใช้ก่อสร้างโรงพยาบาลได้รับการบริจาคจากชาวบ้าน ตระกูลบ่อเกิด เพื่อสนับสนุนภารกิจด้านสาธารณสุขของจังหวัด ในโอกาสครบรอบ 72 ปี โรงพยาบาลได้จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอย่างครอบคลุม ทั้งการตรวจสุขภาพฟรี นิทรรศการความรู้ด้านโรคหลอดเลือดสมอง การจำหน่ายสินค้าราคาถูก ผักปลอดสารพิษ และสินค้าที่ระลึกจากโรงพยาบาล ภายในงานยังมีการแสดงดนตรีโดยวงนีโมแบรนด์ พร้อมศิลปินรับเชิญน้องต้นข้าว และกิจกรรมพิเศษจากหมอดูชื่อดังหมอช้าง ทศพรศรีตุลา ที่มาร่วมเปิดดวงและให้คำแนะนำแก่ผู้ร่วมงาน สร้างสีสันและความคึกคักตลอดทั้งวัน โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ยังคงยืนหยัดในการพัฒนางานบริการด้านสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกช่วงวัย ตามปณิธานแห่งการก่อตั้งที่สืบทอดมายาวนานกว่า 7 ทศวรรษ
ตอนมากมาย แต่ความมุ่งมั่นของทีมงานทำให้ทุกคนในรัฐบาลเติบโตและก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ฟักน้อยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ในนามของหน่วยงานในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี กระทรวงสาธารณสุข โครงการรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพดูแลกันทุกช่วงวัย เนื่องในวันครบรอบ 72 ปี โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาจังหวัดกาญจนบุรี กระผมขออัญเชิญ
ปิยังปุตระ กับผมนายแพทย์นิติศรีประสูผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา พร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา ขอขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาเป็นแม่ข่ายที่รองรับระบบบริการและให้การสนับสนุนโรงพยาบาลทั่วไปหนึ่งแห่ง กิจกรรมคัดกรอง บูธความรู้ด้านสุขภาพเพื่อมอบให้กับผู้ป่วย และประชาชนผู้มาใช้บริการหน่วยงานทุกภาคส่วน รวมถึงบุคลากรของโรงพยาบาล และเป็นการเพิ่มโอกาสให้ประชาชนได้รับการดูแลสุขภาพทางด้านการส่งเสริมคัดกรองป้องกันการดูแลรักษา ครอบคลุมในทุกมิติอีกด้วย
พหลพลพยุหเสนานะคะนายแพทย์นิสิตศรีสมบูรณ์นะคะท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านนะคะเรียนท่านรักพงศ์นะคะเวียงเจริญท่านผอ.โรงพยาบาลมกาพักนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดกาญจนบุรีวันนี้มาหลายโครงการรณรงค์เสริมสุขภาพดูแลกันทุกช่วงวัยนะคะเนื่องในวันครบรอบ 72 ปีโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนานะคะตามที่ท่านผู้อำนวยการนะคะโรงพยาบาลได้กล่าวรายงานมานะคะว่าโครงการแล้วก็กิจกรรมในวันนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะจัดโครงการรำลึกถึงคุณงามความดีของพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนานะคะผู้ก่อตั้งโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาตลอดจนมีกิจกรรมต่างๆนะคะที่เป็นกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์นะคะด้านสุขภาพนะคะ
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ